อืม
รู้สึกว่าจริงๆเราต้องทำมากกว่านี้แต่ว่าตอนนั้นแบบขอเถอะซีซีหนึ่งเกลี่ยให้หน่อย
อืม อ๋อ อืมได้
ที่ concern ก็คือเรื่องใต้ตาเพราะมันลึกโบมากแล้วก็คุณหมอเหมือนฉีดเกลี่ยๆให้ตอนนั้นก็ดีขึ้นแต่ว่าอยากมาเติมอีก
อืมใต้ตา อ๋อโอเคค่ะ ค่ะ อื ม ค่ะค่ะ
ค่ะ
เป็นไงบ้างคะ โอเคเนาะ
อืม
เรียบร้อยค่ะ
โอเคค่ะ
ได้เจ็บไหม
ไม่เจ็บค่ะ
อืม ดีมากเลย
ค่ะ เดี๋ยวมันก็จะฟูแล้วก็กลืนเข้ากับเนื้อเราได้ดีขึ้นนะคะ
โอเคค่ะได้
ดูกระจกได้เลยมาเดี๋ยว
ค่ะ ดีขึ้นค่ะ
ดีขึ้นโอ้
โอ้ดูสดใสเลย
เหมือน ได้นอนไปอีก10
ใช่
ปี <laughs> ปกตินี่เหมือนคนไม่ได้นอน
อืม
ใช่ใช
ชื่
่
อ